หลายพื้นที่มีการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ โดยการจัดกิจกรรมวัฒนธรรมและการแสดงแบบดั้งเดิม ที่เมืองไคเฟิงมณฑลเหอหนานทางตอนกลางของจีน มีการแสดงทางวัฒนธรรมย้อนยุคสมัยราชวงศ์ซ่ง รวมถึงการแสดงอื่นๆ เช่นการชนไก่ และการแสดงพ่นไฟ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
觉得这里把古今文明融合的就是很完美，
นักท่องเที่ยวบอกว่า นี่เป็นการแสดงที่ผสมผสานอารยธรรมโบราณและการแสดงยุคใหม่ได้อย่างลงตัว
我们既能够去体会到就是中国的那种古典。
ที่บริเวณจุดชมวิวทะเลสาบแฟรี่ในเมืองซินหยู มณฑลเจียงซี ทางตะวันออกของจีน มีการแสดงดอกไม้ไฟในวันส่งท้ายปีเก่า
第一次跟中国人一起看烟花看
นักท่องเที่ยวบอกว่าตื่นเต้นมากที่ได้ใช้เวลาส่งท้ายปีเก่า ชมการแสดงดอกไม้ไฟที่ตระการตา และขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพดีในปีใหม่ ในเขตเทศบาลฉงชิ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน มีการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมอย่างยิ่งใหญ่มีนักแสดงร่วมร้องเพลงและเต้นรำเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวบอกว่าพาลูกๆมาสัมผัสบรรยากาศรื่นเริง
带着家人出来玩一下嘛，呃，感受一下节日的气氛，这个氛围比较热闹。
บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยความอบอุ่น
进来第一感觉就是比较热闹。
ปีใหม่นี้ทุกคนมีความสุขและสนุกมาก ที่เขตปกครองตนเองฟู่ชวนเย้าในเมืองเหอโจวในกวางสีจ้วงทางตอนใต้ของจีน
现在在广西富川瑶族自治县拆
ก็มีการเฉลิมฉลองปีใหม่ ด้วยการแสดงระบำมังกรแบบดั้งเดิม
的交通要塞。对，感觉过年了。
นักท่องเที่ยวบอกว่าบรรยากาศที่นี่รื่นเริงดี ทำให้เขามีความสุขและตื่นเต้นมาก